สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้สูงวัย หกสิบ ปีขึ้นไปที่ได้ผลจริง ซึ่งเป็นการผสมผสานภูมิปัญญาตะวันออกเข้ากับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ คุณเคยรู้สึกว่าร่างกายไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเดิม นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยตามตัว และขาดพลังในการใช้ชีวิตประจำวันไหมครับ นี่เป็นปัญหาที่พบบ่อยมากในผู้สูงวัย แต่วันนี้ผมจะแบ่งปันวิธีการที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ เมื่อสองเดือนก่อน ผมได้ดูแลคุณลุงวัย หกสิบห้า ปีที่มาพบด้วยอาการอ่อนเพลียนอนไม่หลับ และปวดเมื่อยทั่วร่างกาย คุณลุงแทบไม่มีแรงลุกจากเตียง ทำให้ต้องพึ่งพาลูกหลานในการทำกิจวัตรประจำวัน ท่านเคยลองทั้งยาแก้ปวด วิตามินเสริม และการนวดแต่ก็ไม่ได้ผลถาวร หลังจากที่ผมแนะนำวิธีสามขั้นตอนที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ ภายในเวลาเพียงสองเดือน คุณลุงกลับมาเดินได้คล่องแคล่ว นอนหลับสบาย และมีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยตัวเอง จนลูกหลานแทบไม่เชื่อสายตา ตลอด ยี่สิบ ปีในการดูแลผู้สูงอายุ ผมค้นพบว่าการผสมผสานสมุนไพรไทย ชาเขียวและโยคะอย่างถูกวิธี สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างน่าทึ่ง โดยไม่ต้องพึ่งยาแรงหรือการรักษาที่ซับซ้อน สิ่งที่ผมจะแบ่งปันวันนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นวิธีการที่ผ่านการพิสูจน์จากผู้ป่วยจริงหลายร้อยราย และยังมีงานวิจัยจากงานวิจัยทางการแพทย์ที่สนับสนุน ผมพบว่าการผสมผสานสมุนไพรไทย ชาเขียวและโยคะ สามารถกระตุ้นการฟื้นฟูร่างกายได้อย่างเป็นระบบ ผ่านกลไกสามด้านหลักคือ การลดการอักเสบ การต้านอนุมูลอิสระ และการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ขั้นตอนแรก เริ่มจากการดื่มน้ำสมุนไพรสูตรพิเศษที่ผมพัฒนาขึ้นประกอบด้วยขมิ้นชัน ขิงและใบบัวบก ในอัตราส่วนที่เหมาะสม สารเคอร์คูมินในขมิ้นชัน ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ขิงกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ส่วนใบบัวบกมีสารที่ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท คุณยายท่านหนึ่งวัย เจ็ดสิบสอง ปี หลังจากดื่มน้ำสมุนไพรสูตรนี้เป็นประจำทุกเช้าและก่อนนอน เพียงสองสัปดาห์ อาการปวดข้อที่รบกวนมานาน ก็เริ่มทุเลา และยังรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระปร่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขั้นตอนที่สอง การดื่มชาเขียวญี่ปุ่นคุณภาพดี สองถึงสาม ถ้วยต่อวัน สารแคเทชินในชาเขียวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และยังกระตุ้นการเผาผลาญทำให้ร่างกายยอดชื่น กระฉับกระเฉง คุณลุงวัย หกสิบแปด ปีที่มีปัญหาอ่อนเพลียเรื้อรัง หลังจากเริ่มดื่มชาเขียวตามคำแนะนำ ร่วมกับน้ำสมุนไพร ภายในหนึ่งเดือน พลังงานในร่างกายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถทำกิจกรรมได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยง่าย ขั้นตอนที่ สาม การฝึกโยคะเบื้องต้นที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ เน้นท่าที่ปลอดภัยและได้ผลจริง โดยใช้เวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทีที่ ก่อนเราจะเจาะลึกเรื่องท่าโยคะ ผมอยากอธิบายว่าทำไมการผสมผสานทั้ง สาม วิธีนี้จึงได้ผลดีมาก ตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะเกิดการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ ที่เราเรียกว่า inflammaging ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของความเสื่อมและอาการต่างๆ ในผู้สูงอายุ สมุนไพรไทยที่ผมเลือกมาในสูตรพิเศษนี้ทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับการอักเสบ โดยเฉพาะสารเคอร์คูมิน ในขมิ้นชันที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เทียบเท่ายาแก้ปวดบางชนิด แต่ปลอดภัยกว่ามาก ขิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้เลือดนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีขึ้น ส่วนใบบัวบกมีสารที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ประสาท และเพิ่มการไหลเวียนเลือดในสมอง ชาเขียวเป็นเครื่องดื่มมหัศจรรย์ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะสาร อี จี ซี จี ที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และยังกระตุ้นการทำงานของไมโทคอนเดรีย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตพลังงานในเซลล์ของเรา เปรียบเสมือนการชาร์จแบตเตอรี่ให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ส่วนโยคะนั้น นอกจากจะช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และเพิ่มความยืดหยุ่นแล้ว การหายใจลึกๆ ระหว่างทำท่าโยคะ ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด กระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น คุณป้าท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบ ปี เล่าให้ผมฟังว่า หมอคะ ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อหรอกว่าแค่ดื่มน้ำสมุนไพรกับชาเขียว Script Part Separator แล้วทำโยคะแค่วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จะช่วยได้จริง แต่พอทำตามที่หมอแนะนำได้สักเดือน ร่างกายมันเปลี่ยนไปเลย ทั้งนอนหลับดีขึ้น ปวดเมื่อยน้อยลง แถมยังรู้สึกสดชื่นกว่าเดิมมาก ผมขอแนะนำวิธีเตรียมน้ำสมุนไพรสูตรพิเศษนี้อย่างละเอียดนะครับ เริ่มจากส่วนผสม ขมิ้นชันสด สอง นิ้ว ขิงสด หนึ่ง นิ้ว ใบบัวบกสด ห้าถึงเจ็ด ใบ น้ำสะอาด สอง แก้ว วิธีทำ ล้างส่วนผสมทั้งหมดให้สะอาด หั่นขมิ้นและขิงเป็นชิ้นบางๆ ต้มกับน้ำเดือดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นใส่ใบบัวบกลงไป ต้มต่ออีก สองถึงสาม นาที กรองเอาแต่น้ำ ดื่มขณะอุ่นๆ วันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอน สำหรับชาเขียว ผมแนะนำให้เลือกชาเขียวญี่ปุ่นคุณภาพดี ชงด้วยน้ำร้อนที่อุณหภูมิประมาณ แปดสิบ องศา ไม่ควรร้อนจนเดือด เพราะจะทำลายสารสำคัญในชา ชงทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาที ดื่มวันละ สองถึงสาม ถ้วย ระหว่างมื้ออาหาร ส่วนท่าโยคะที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผมจะแนะนำท่าพื้นฐาน สาม ท่าที่ปลอดภัยและได้ผลดี หนึ่ง ท่านั่งสมาธิหายใจลึก นั่งบนเก้าอี้หลังตรง หลับตา หายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่งถึงสี่ กลั้นไว้นับหนึ่งถึงสอง หายใจออกช้าๆ นับหนึ่งถึงหก ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่านี้ช่วยให้จิตใจสงบ ผ่อนคลาย และเพิ่มออกซิเจนในเลือด สอง ท่ายืดแขนเหนือศีรษะ นั่งบนเก้าอี้ ค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้า เมื่อลดแขนลงให้หายใจออกทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำซ้ำ ท่าที่สามคือการบิดลำตัวเบาๆ นั่งบนเก้าอี้ วางเท้าราบกับพื้น หายใจเข้าพร้อมยืดหลังตรง หายใจออกพร้อมค่อยๆบิดลำตัวไปด้านขวา โดยใช้มือจับผนักเก้าอี้เป็นหลัก ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจ แล้วค่อยๆกลับมาตรงกลาง ทำสลับข้างซ้าย ท่านี้ช่วยคลายกล้ามเนื้อหลัง และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กระดูกสันหลัง ข้อควรระวังที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมนี้ หากรู้สึกไม่สบายหรือมีอาการผิดปกติใดๆ ให้หยุดทำทันที ควรเริ่มต้นช้าๆ และค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของการฝึก หลีกเลี่ยงการดื่มชาเขียวก่อนนอน เพราะอาจทำให้นอนไม่หลับ ผู้ที่แพ้สมุนไพรชนิดใดชนิดหนึ่ง ให้ปรับเปลี่ยนสูตรตามความเหมาะสม คุณลุงท่านหนึ่งวัย เจ็ดสิบห้า ปี ที่เคยมีปัญหาปวดข้อรุนแรง เล่าให้ผมฟังว่าหลังจากทำตามโปรแกรมนี้ได้ สาม เดือน เขาสามารถกลับไปเล่นกอล์ฟได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าจะทำไม่ได้อีกแล้ว นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆ กรณีที่แสดงให้เห็นว่า การผสมผสานวิธีการทั้งสามนี้ สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตได้จริง เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว สอง นอนหลับให้เพียงพอ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน สาม เดินเบาๆ วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและน้ำตา Script Part Separator เมื่อผมเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวผู้ป่วยหลายท่าน ผมยิ่งมั่นใจว่าวิธีการนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นการรักษาที่ได้ผลจริง คุณป้าวัย หกสิบแปด ปี ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้เธอต้องพึ่งยาแก้ปวดเกือบทุกวัน แต่หลังจากทำตามโปรแกรมนี้ได้สองเดือน เธอแทบไม่ต้องใช้ยาแก้ปวดอีกเลย มาดูกันว่าทำไมการผสมผสานทั้งสามวิธีนี้ จึงทำงานร่วมกันได้ดีนัก เปรียบเสมือนวงดนตรีที่มีเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเล่นประสานกันอย่างลงตัว สมุนไพรไทยทำหน้าที่เหมือนวงสายที่สร้างพื้นฐานที่แข็งแรง ขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมินที่ลดการอักเสบในระดับเซลล์ ขิงกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เพิ่มออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ ใบบัวบกบำรุงสมองและระบบประสาท ช่วยให้จิตใจสงบ ชาเขียวเปรียบเหมือนเครื่องเป่าที่เพิ่มพลังและความสดชื่น สาร อี จี ซี จี ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ กระตุ้นการเผาผลาญ เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย เอลเทียนีนช่วยให้จิตใจสงบแต่ตื่นตัว โยคะทำหน้าที่เหมือนเครื่องตีที่สร้างจังหวะให้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ กระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลือง ช่วยขับของเสีย การหายใจลึก เพิ่มออกซิเจนในเลือด ผมขอแนะนำตารางเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทำทั้งสามวิธีนี้ เช้า ดื่มน้ำสมุนไพรอุ่นๆหนึ่งแก้ว ตอนท้องว่าง ทำโยคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ดื่ม Script Part Separator ดื่มชาเขียวหลังอาหารเช้าหนึ่งถ้วย กลางวัน ดื่มชาเขียวหลังอาหารกลางวันหนึ่งถ้วย เดินเบาๆ สิบถึงสิบห้า นาที เย็น ดื่มชาเขียวระหว่างบ่ายหนึ่งถ้วย ไม่ควรดื่มหลัง สิบเจ็ดนา ทำโยคะเบาๆอีกครั้ง หากมีเวลา ก่อนนอน ดื่มน้ำสมุนไพรอุ่นๆหนึ่งแก้ว หนึ่งชั่วโมงก่อนนอน ทำสมาธิหายใจลึกๆ ห้าถึงสิบ นาที คำถามที่พบบ่อย ถาม จะเห็นผลเร็วแค่ไหน ตอบ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ แต่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมักเห็นหลังทำต่อเนื่อง สองถึงสาม เดือน ถาม ถ้าแพ้สมุนไพรบางชนิดจะทำอย่างไร ตอบ สามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้ เช่นถ้าแพ้ขมิ้นอาจใช้ไผ่แทน หรือถ้าแพ้ขิงอาจใช้กระชายแทน ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสูตรที่เหมาะสม ถาม ทำโยคะไม่ไหว จะมีทางเลือกอื่นไหม ตอบ สามารถเริ่มจากการยืดเหยียดง่ายๆ บนเก้าอี้ หรือการเดินช้าๆแทนได้ สำคัญที่สุดคือการค่อยๆเริ่มและทำอย่างสม่ำเสมอ ผู้สูงอายุหลายท่านมักกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะยากเกินไป แต่ผมขอยืนยันว่า ถ้าเราค่อยๆทำทีละขั้น ไม่รีบร้อน และทำอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ปีท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกหนูก็กลัวว่าจะทำไม่ได้ แต่พอลองทำไปทีละนิด ค่อยๆเริ่มจากน้ำสมุนไพรก่อน พอชากระเย็นก็เพิ่มชาเขียว แล้วค่อยเริ่มทำโยคะง่ายๆ พอทำไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ยากอย่างที่คิด แถมยังรู้สึกดีขึ้นทุกวันด้วย สิ่งสำคัญที่สุดในการเริ่มต้นโปรแกรมนี้คือการสร้างนิสัยและความสม่ำเสมอ ผมขอแนะนำเทคนิคการสร้างนิสัยดังนี้ หนึ่ง. เริ่มจากขั้นตอนที่ง่ายที่สุดก่อน เช่นการดื่มน้ำสมุนไพรตอนเช้า สอง. วางอุปกรณ์และส่วนผสมให้พร้อมตั้งแต่คืนก่อน สาม. ทำในเวลาเดิมทุกวันเพื่อสร้างความเคยชิน สี่. จดบันทึกความรู้สึกและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ห้า. ชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวทำด้วยกัน การเตรียมส่วนผสมสมุนไพรให้พร้อมใช้ ล้างและหั่นขมิ้นชันขิงเป็นชิ้นเล็กๆ แช่แข็งไว้เป็นถุงๆ เก็บใบบัวบกในตู้เย็น โดยห่อด้วยกระดาษชื้น เตรียมชาเขียวคุณภาพดีไว้ในที่แห้งและเย็น จัดเตรียมพื้นที่สำหรับทำโยคะให้สะอาดปลอดโปร่ง เคล็ดลับการเพิ่มประสิทธิภาพ หนึ่ง. ดื่มน้ำสมุนไพรขณะอุ่นๆ จะดูดซึมได้ดีกว่า สอง. ชงชาเขียวด้วยน้ำอุณหภูมิ แปดสิบ องศา ไม่ควรร้อนจัด สาม. หายใจลึกๆ ระหว่างทำโยคะเพื่อเพิ่มออกซิเจนในเลือด สี่. ทำสมาธิสั้นๆ ก่อนเริ่มโยคะทุกครั้ง ห้า. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ควบคู่ไปด้วย คุณลุงท่านหนึ่งวัย แปดสิบสอง ปี ที่ทำตามโปรแกรมนี้มา หก เดือน เล่าว่าตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าจะได้ผล แต่พอทำไปเรื่อยๆ ร่างกายมันค่อยๆ ดีขึ้น จากที่เคยต้องใช้ไม้ Script Part Separator เท้าเดินตลอด ตอนนี้ผมเดินได้คล่องแคล่งขึ้นมาก แถมยังนอนหลับสบาย ไม่มีอาการปวดเมื่อยรบกวนเหมือนแต่ก่อน ข้อสำคัญที่ต้องระวังในการทำโปรแกรมนี้สำหรับน้ำสมุนไพร ไม่ควรต้มนานเกินไปเพราะจะทำลายสารสำคัญ ควรดื่มขณะอุ่น ไม่ควรอุ่นซ้ำหลายครั้ง ผู้ที่มีแผลในกระเพาะควรระวังการดื่มตอนท้องว่างสำหรับชาเขียว ไม่ควรดื่มพร้อมอาหาร เพราะอาจรบกวนการดูดซึมธาตุเหล็ก หลีกเลี่ยงการดื่มหลัง สิบเจ็ด ทุ่มโน เพราะอาจทำให้นอนไม่หลับ ผู้ที่มีความดันสูงควรปรึกษาแพทย์ก่อนสำหรับโยคะ ไม่ฝืนทำท่าที่รู้สึกเจ็บหรือไม่สบาย ควรหายใจเข้าออกลึกๆตลอดการฝึก ทำในห้องที่อากาศถ่ายเทสะดวก ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายท่าน บางคนกลับมาทำกิจกรรมที่เคยคิดว่าทำไม่ได้แล้ว บางคนลดการใช้ยาลงได้อย่างมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การได้กลับมามีชีวิตที่กระฉับกระเฉง มีความสุข และพึ่งพาตัวเองได้ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่องการปรับใช้โปรแกรมนี้ให้เหมาะกับแต่ละคน คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ก่อนเราจะเข้าสู่เรื่องการปรับโปรแกรมให้เหมาะกับแต่ละบุคคล ผมขอเล่าอีกหนึ่งกรณีที่น่าสนใจ คุณป้าวัย แปดสิบ ปี ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม เดินแทบไม่ได้ หลังจากทำตามโปรแกรมนี้อย่างต่อเนื่อง สาม เดือน เธอสามารถเดินไปตลาดได้ด้วยตัวเอง สิ่งสำคัญที่ทำให้โปรแกรมนี้ได้ผลคือความสม่ำเสมอ เปรียบเหมือนการรดน้ำต้นไม้ ถ้าเราทำสม่ำเสมอทุกวัน ต้นไม้จะเติบโตแข็งแรง แต่ถ้าทำทำหยุดหยุด ผลลัพธ์ก็จะไม่ดีเท่าที่ควร ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกสัปดาห์ เพื่อเห็นความก้าวหน้าและเป็นกำลังใจในการทำต่อ หลายคนบอกว่าการเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทีละน้อย เป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ สคริปต์จุดสเพรปไป พอทำไปได้สักพักหลายคนพบว่าร่างกายเริ่มปรับตัว ความอ่อนเพลียลดลง นอนหลับได้ดีขึ้น และมีกำลังวังชามากขึ้น บางคนถึงกับบอกว่ารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปได้หลายปี ที่สำคัญคือการไม่ท้อถอยเมื่อเจออุปสรรค บางวันอาจรู้สึกไม่อยากทำหรือมีเหตุขัดข้อง แต่ขอให้คิดว่าทุกก้าวเล็กๆ คือความสำเร็จ การฟื้นฟูร่างกายต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน ดังที่คุณยายท่านหนึ่งเคยบอกผมว่า หมอคะ ตอนแรกหนูก็ท้อนะ แต่พอนึกถึงลูกหลาน อยากอยู่กับเขาไปนานๆ ก็มีแรงทำต่อ ตอนนี้หนูดีใจมากที่ไม่ยอมแพ้ ตอนนี้หลายคนที่ทำตามโปรแกรมนี้บอกว่าไม่เพียงแต่ร่างกายที่แข็งแรงขึ้น แต่จิตใจก็สดชื่นขึ้นด้วย พวกเขามีความหวังและกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น สามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้มากขึ้น และมีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ คุณป้าท่านหนึ่งบอกผมว่าการที่ได้กลับมาเล่นกับหลานได้อีกครั้ง เป็นความสุขที่ประเมินค่าไม่ได้ นี่แหละคือเป้าหมายที่แท้จริงของการฟื้นฟูร่างกาย เพื่อให้เราได้มีชีวิตที่มีคุณภาพ และสามารถทำสิ่งที่เรารักได้ต่อไป สคริปต์ การเดินทางสู่สุขภาพที่ดีขึ้นของผู้สูงวัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปถ้าเรามีความมุ่งนมมั่น และทำอย่างถูกวิธี วันนี้ผมได้แบ่งปันวิธีการที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง ผ่านการผสมผสานภูมิปัญญาตะวันออกกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ผมหวังว่าความรู้ที่แบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านและครอบครัว อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพไม่มีคำว่าสายเกินไป เริ่มต้นวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมขอให้ทุกท่านจำไว้ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข สุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้ทุกเมื่อ เริ่มวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ